สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเจอกับทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามเหมือนเดิมนะครับ เรามาอยู่ที่ บ้านดอนมะลีนะครับของคุณแม่คนเดิมนะครับที่เราเคยมาติดเมื่อ ประมาณสามปีที่แล้วนะครับ ก็จำไม่ได้นะครับ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาติดเป็นชุดสี่แผงนะครับ ชุดที่แล้วเราติดอยู่ตรงฟาร์มตรงนู้นนะครับ ฟาร์มมุกดานะครับ แล้ววันนี้ก็มาติดอยู่ข้างบนขึ้นมานะครับ แต่บ่อนี้นะครับบ่อนี้น้ำ น้ำไม่ค่อยดีเท่าบ่อที่แล้วนะครับ บ่อที่แล้วอยู่ฝั่งทางนู้นน้ำจะดีกว่านะครับ ติดเป็นชุดสามแผงนะครับข้างล่าง แต่รอบนี้เป็นชุดสี่แผง ตัวนี้ใช้แรงครึ่งครับ ก็พอดีนึกว่าน้ำจะดีเหมือนบ่อที่แล้วนะครับ ก็เลยใช้เป็นชุดสี่แผงนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ก็ได้ประมาณสัก ห้าหกคิวอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นแผงโพลี่สามร้อย สี่สิบวัตต์นะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์ ใช้สี่แผงแล้วก็ปั๊มแรงครึ่งของดีเบนโต้นะครับปั๊มของดีเบนโต้แรงครึ่ง เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณห้าโมงกว่านะครับห้าโมง เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ ได้อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ แอมป์ เป็นฟ้ามืดฟ้ามัวอยู่นะครับช่วงนี้ สองพันเจ็ดร้อย เก้าสิบ รอบ แรงดันไฟก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหก โวลต์นะครับตอนนี้ก็ถ้าทีมงานของเราไปติดนะครับก็จะมี ชุดป้องกันฟ้าผ่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ให้เปิดปิดนะครับแล้วก็มีชุดป้องกันฟ้าผ่าแล้วก็ลง ลงหลักดินให้เรียบร้อยนะครับชุดโครงสร้างก็จะเป็นชุดยกสูงไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนเราทำเป็นชุดสี่สี่เสานะครับชุดเสาสี่เสานะครับ แต่ตอนนี้เราปรับมาเป็นชุดสองเสาใหญ่นะครับ สูงก็ท่วมหัวเลยนะครับชุดนี้ เป็นชุดที่ปรับปรุงมาแล้วก็ดูสวยงามด้วยนะครับ อันนี้เราจะไปต่อที่อำเภอ ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เป็นชุดสามแผงโมโนฝั่งทางนู้นนะครับ แต่ชุดนี้เป็นชุดสี่แผงโพลีนะครับ ปริมาณน้ำที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับอยู่บ่อตรงนี้นะครับก็ลองสูบไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะดีขึ้นอยู่ ได้ประมาณนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งก็พอดีพอดี เดี๋ยวลองสวมท่อให้ดูนะครับ ว่าหนาท่อสวมไปใส่ปะ
ไม่มองก็ไม่เราไป
<laughs> เนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ถือว่าดีอยู่ไม่ได้น้อยมาก ก็เปิดไปเรื่อยนะครับเปิดไปเรื่อยก็จะทำให้ตาน้ำเปิดก็จะได้ดีขึ้นครับถือว่า ดีอยู่นะครับน้ำดีอยู่แต่ตัวนี้เราใส่ปั๊ม submerse ไปเป็นตัว สิบสี่ คิวเลยครับน้ำตัวนี้ก็ไม่ถึง สิบ คิวครับออกตอนนี้ก็ไม่ถึง สิบ คิว ออกประมาณสัก ครึ่งนึงนะครับ เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งตัวนี้เราหย่อนไปที่ สี่สิบห้า เมตรนะครับหย่อนไป สิบเอ็ด ท่อนนะครับ สี่สิบสี่นะครับแล้วก็บวกปั๊ม submerse ไปอีกหนึ่งเมตรนะครับก็ประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะครับ เจาะไปที่หกสิบนะครับเจาะไปที่หกสิบเมตร โอเคนะครับผมถ้าสนใจยังไงครับก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับที่ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้า นะครับเป็นชุดโครงสร้างที่ปรับปรุงมานะครับเมื่อก่อนก็จะเป็น สี่เสานะครับแต่ว่าต่ำกว่านี้นะครับตัวนี้เป็นเสาใหญ่เลยนะครับเสาขนาดใหญ่เลยเสาขนาด สี่นิ้วนะครับสี่คูณสี่นิ้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวคุณพ่อจะต่อ ต่อน้ำลง ลงบ่อก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่นานะครับเดี๋ยวเติมน้ำในสระก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ต่อท่อก่อนนะครับผม ครับก็โอเคนะครับเดี๋ยว ให้ดูเบอร์โทรก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะต่อลงมาเติมน้ำในสระก่อนครับ เบอร์โทรของทางทีมงานของเรานะครับก็ สองเบอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้า นะครับไม่ว่าท่านอยากจะ เจาะบ่อบาดาลนะครับอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าอยากจะได้ชุดโซลาร์เซลล์ ชุดประกอบนะครับไปติดตั้งเองนะครับเราก็มีชุดประกอบให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะได้ไปติดตั้งกับบ่อบาดาลของท่านนะครับก็โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรตรงนี้ได้นะครับสองเบอร์นะครับ อันนี้คุณแม่ก็ติดเป็นชุดที่สองแล้วนะครับ จากที่ติดไปประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับก็ ติดเพิ่มเป็นชุดที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูการเก็บสายของทางทีมงานของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นแผงโพลีก็จะเดินร้อยท่อให้เรียบร้อยนะครับ ให้สายสวยงามนะครับ นะครับ ก็ลอดมาด้านล่างมาโผล่ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีนะครับตู้ตู้กันน้ำให้แบบนี้นะครับทุกทุกชุดนะครับที่เราไปติดตั้งนะครับโครงสร้างต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าแข็งแรงแล้วก็สวยงามด้วย ครับก็ลองเปิดน้ำดูนะครับทีนี้นะครับ การติดตั้งนะครับเราก็จะมีท่อให้นะครับท่อที่เป็นท่อนิ้วครึ่งตัวนี้นะครับหย่อนลงไปให้นะครับให้ลูกค้าเจาะ บ่อบาดาลไว้ก็ได้นะครับหรือจะให้ทางทีมงานของเรามาเจาะให้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นบ่อขนาดหกนิ้วนะครับ ชุดนี้นะครับเราติดตั้งอยู่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท รวมทั้งท่อด้วยนะครับรวมโครงสร้างทุกอย่างนะครับ ถ้าลูกค้าจะให้เราไปติดตั้งก็ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับชุดนี้นะครับ ตอนนี้น้ำก็เติมลงบ่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่รวมราคา สามหมื่นเก้าพัน ไม่รวมเจาะบ่อบาดาลนะครับเจาะลูกค้าเจาะไว้ก็ได้นะครับหรือถ้าจะให้ทางทีมงานเรามาเจาะให้นะครับก็จะบวกค่าเจาะไปนะครับบวกค่าเจาะบ่อบาดาลไปนะครับ โอเคนะครับผมถ้าสนใจยังไงก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับที่ทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ อำเภอยางตลาดนะครับตัวนี้จะจะเป็นแผงโมโนครับแผงโมโน ขนาด สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับสามแผง เดี๋ยวก็ไปดูปริมาณน้ำว่าจะได้ประมาณกี่นิ้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ ขออนุญาต จบคลิปก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามคุณแม่หน่อยนะครับ แม่แม่อยู่บ้านยังก็ครับ
บ้านดอนมะลีจ้า
ดอนมะหลีตำบล
ตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ด
เมืองหง อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดติดเป็นชุดที่สองแล้วนะครับคุณแม่ติดเป็นชุดที่สองแล้วก็
จ้า จ้า
สามปีสี่ปีแล้วนะครับแม่เนาะยังบ่ได้มีปัญหาครับปีนี้ก็ติดใจตามมาอีกเกินมาอีก
จ้า ใจ ความสะดวกสำบายใจ
<laughs> ครับเดินน้ำลงหน้าลงหยังนะครับผม เอาแม่ขอเบอร์โทรหน่อยครับฮะเพิ่นอยากโทรมาถามอีกรอบ
อ่าศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดครับ
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
หกสองแปดสอง
หกสองแปดสองนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมที่เคยอันนี้
จ้า จ้าเบอร์เก้าเบอร์เดิม
<laughs> ครับก็ คลิปนี้นะครับก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่ใช้บริการของเราเป็นชุดที่สองครับผม โอเคสวัสดีครับผม